ครับ สวัสดีครับวันนี้เรามา เป็นแขกรับเชิญในงานแต่งนะ <laughs> นี่มางานแต่งของคนรู้จักในเกมนะครับคุยกันบ่อยครับ อ่าเขาทำตัว ดอง ของธรรมะครับคลาสสี่ อันนี้แต่งงานเอ่อค่า เขาเรียกค่าเสน่หาถึงระดับสี่ก็สามารถแต่งงานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เลยมาเนี่ยเขาชวนมางานแต่งเนี่ยชื่อเชียงรายกับกวางซงเลดี้ครับ อ่ะมาแล้ว โบสถ์รักนิรันดร์ถ้าเกิดเปิดเผยเนี่ยเขาก็มันจะมีคำชวน ขึ้นเป็นตัวสีเหลืองๆครับ ตรงแถบเนี่ยครับตรงช่องข้อความเนี่ยเราก็ เข้าไปได้ครับ ถ้าเปิดเผยนะถ้าไม่เปิดเผยนี่ ก็ไม่สามารถครับ ลองมันลองเข้าไปดูครับว่าพิธีแต่งงานมีอะไรบ้างเราจะได้รับบัฟด้วยนะครับพิธีแต่งงานถ้าเข้าไปใครอยากได้บัฟอะไรเวลา มีงานแต่งที่เขาแบบประกาศเชิญอย่างเงี้ยก็ไปขอเข้าได้ครับ เนี่ย นี่โบสถ์จีนตำหนักนี่ รักนิรันดร์เหลือยี่สิบสามนาทีรอเวลา เข้าไปสักพักหนึ่งครับ มันจะวาร์ปเราเข้าไป ซื้อพลุซื้อลูกโป่งซื้อดอกไม้ไฟซื้ออะไรเตรียมไว้เรียบร้อยครับ <laughs> อ่าเข้ามาแล้วครับ เนี่ย ก็นี่ครับตามนี้ พี่แห้ง <laughs> ปั๊บนะครับเชียงรายกระบี่ ดีแสนนะครับ นี่เราต้องไปยืนข้างเจ้าสาวใช่ไหมเนี่ย เพราะเราเป็นตัวหญิง <laughs> เราเป็นมือที่สาม โอเคอ่ามามาอีกคนนึงครับ ยังไม่แต่งเลยมึงดื่มแล้ว <laughs> ยังไม่แต่งเลยจะดื่มแล้ว อื้อหือเนี่ยครับสายหื่นของแท้ครับทนไม่ไหวแล้ว <laughs> อยากจัดแล้ว จัดนี่ไม่รู้จัดงานแต่งหรือจัดอะไรเราคิดไปในแง่นู้นไปก่อนนะ เอาพาเจ้าสาวไปด้วยดิเฮ้ย นะครับเป็นไตเติ้ลเป็นหนังตัวอย่างหนัง เริ่มพิธีใครแบบจะกดออกก็น่าจะกดได้ครับแต่ผมไม่กดออกให้ดูไปเรื่อยๆอ่ะอลังครับอลัง โอ้โหเดินไวมาก <laughs> สงสัยวันจริงครับเดินไวมากว่ามันเดินไวแปลกๆนะ <laughs> ดูเจ้าสาวเดินครับนี่เจ้าสาวก็รีบนะครับเนี่ยอ่าเนี่ยตอนนี้สักพักก็จะเดินเร็วปุ๊บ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  <laughs> นั่นไง <laughs> ไปอย่างว่องไวสงสัยอยากเข้าหอไม่ใช่ นี่แต่งกันเองน่าจะแต่งกันเองครับ ทำคู่รัก เอาท่าคู่รักด้วย ท่าคู่รักกระบี่สวยครับ <laughs> โค้งไปทีนึง ไวๆ <laughs> อย่ารีบเลยขนาดนั้น เจ้าบ่าวรีบมากครับตอนนี้ ไม่รู้รีบไปไหน รีบไปทำอะไรอ่ะเจ้าบ่าว มันก็ มันใช้เวลาไม่นานครับแต่งงาน ราวๆสิบ ถึงสิบห้านาทีประมาณนั้นนะ สิบนาทีแหละ ดูไปเรื่อยๆครับนะ สวมแหวน รูปสวยดี <laughs> กลับมาเดิม เดินออกมาไหมเนี่ย โค้งแขกมีอยู่สามคนครับ จะอึบอึบแล้วเนอะเจ้าบ่าวจะอึบอึบแล้ว เดินไวมากครับ อ่ะน่าจะจบแล้วนะ เสร็จแล้ว อ่ะอย่างนี้ก็ต้องจุดพลุครับซื้อมาแล้วต้องจุดนานนะปังเข้าไป อืมอืมใครไปกด <laughs> เออแขกคนอื่นก็ซื้อมาเหมือนกันครับเรากดบ้างครับ สนุกแล้วมันมือแล้วเนี่ยกดให้หมดครับปัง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  ถ่ายรูปเทียบกับเขาก่อน นี่ถ้าไม่ติดว่าน่าจะไปเข้าไปยืนตรงกลางนะ ถ้าไม่เกรงใจเจ้าของงานเข้าไปแทรกตรงกลางนะเนี่ย กดไม่ได้ครับอีโมอุ้ย กดผู้กด ลูกโป่งอะไรไป สนุกแล้วครับงานนี้เอากดให้ทุกคนเลย กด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 อ่ะ เล่นไปครับ เอาซื้อไว้กดเล่นได้ครับ ข้างนอกก็ได้ไม่ต้อง ไม่ต้องในงานแต่งอย่างเดียวคือไว้กดเล่นข้างนอกก็ได้ หนุกดีครับ อ่าได้บัฟแล้วครับเนี่ย เราได้บัฟเขาก็ได้บัฟรักไว้ด้วยครับแต่งงานได้บัฟรักนะครับคอยบัฟ ส่วนคนร่วมงานเนี่ยก็ได้ ก็ได้บัฟที่มุมขวาเห็นไหมครับตรงยาเซียนเขียวฮะ เราเราก็ถามว่าในบัฟใช่ไหมที่ที่วิ่งวิ่งมาเมื่อกี้อ่ะเขาบอกใช่ กดเล่นไปเรื่อยครับ หมดแล้ว เหลือไปกดให้ตัวเองสักอันนึง อ่า นิดหน่อย นี่ครับบัฟ กันสิบห้าโจมสิบห้าพลังชีวิตสามร้อยพลังภายในสามร้อยค่า ประสบการณ์สองยี่สิบหลบหลีกห้าเปอร์เซ็นต์ธาตุบวกหนึ่งครับอยู่ได้สามสิบนาที สมมติเราก่อนลงวอมีคนแต่งงานเนี่ยเราก็แวบเข้ามาได้ ก็ได้บัฟพวกนี้ไปลงวอเล่นๆหรือว่าเอาไป เอาไปเวลก็ได้ครับงานแต่ง มันรีบปั๊มรูปจริงๆเลยอะ <laughs> เมื่อกี้รีบตั้งแต่ตอนเข้าเลยตอนนี้ก็ <laughs> เอาฮาไปครับ ไม่ได้ใช่ไม่น่าใช่คนอย่างนั้นเนาะ ยืนต่อแถวซื้อยันตลาดเงินนะ ผมไม่เคยเข้างานแต่งอะก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องว้าด้วยยันตลาดเงินว้าด้วยยันอื่นไม่ได้เลย เนี่ย ถึงสงสัยอยู่ว่าไปตลาดเงินทำไม ก็ พอเนี่ยใกล้จะนั่นก็รู้เลยว่าอ๋อต้องใช้ยันตลาดเงินว้าไปตลาดเงินนะครับ <laughs> ไปไหมอะเราเกี่ยวปะ ต้องซื้อไปครับไม่งั้นว้าไม่ได้ นี่ครับใช้ยันวันยันฮอนวาร์ปไม่ได้ครับ อ่าวาร์ปไม่ได้ยันตลาดเงินอย่างเดียว ซื้อไปอันหนึ่ง ปับ เรียบร้อย ยืนก็ส่องหน่อย บีบวกสิบ เกาะบวกสิบ เซตกันวิบวกเก้าเซตดีเก่าเสื้อบวกสิบแหวนดีหูสาม จัดว่าได้อยู่ครับโหดเชียว แค่นี้ก็โหดแล้วครับ ไม่ใช่แค่นี้อย่างนี้ก็โหดแล้ว เน้นอาวุธไว้ก่อนครับ <laughs> ตีให้ตายก่อนนะ ส่วนชุดนั้นกดยาไปมันก็โอเคอยู่ครับชุดก็ไม่ต้องถ้าแบบไม่ไม่ต้อง ให้สุดมากก็โอเคครับ ก็บวกแปดบวกเก้าเซตดีหรือบางคนแบบจะใส่เซตเลือดก็ได้ครับ คือชุดชื่อเซตก็แล้วแต่งบเราแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบเราครับ เซตเลือดเซตสุสานเซตอะไร แต่เน้นคือชุด น่าจะต้องบวกแปดหรือบวกเก้า นะ อาวุธก็ อาวุธบวกอะไรก็ได้ที่ให้มันตีได้ให้มันตีแล้วตาย <laughs> ดูอาชีพด้วยครับถ้าบีนี่บวกแปดบวกเก้าก็ก็เอาลงนะ ก็ใช้ได้อยู่ ถ้านินจานี่นินจานี่ต้องกดยาไม่กดไม่กดนี่ก็ มันจะไม่ จะไม่โหดเท่ากดยาครับแต่บีนี่ damage มันโหดดีครับ โอเคเราไปต่อครับ ไปไหนไม่รู้ครับ อ๋อเออจะไปเวล พี ซี ไอที่ว่าเป็น buff พี ซี buff Happy Four Time นี่มันมันลดลงเหลือห้าแล้วพอ warp ไป warp มาเมื่อกี้ จากยี่สิบ ยี่สิบห้ามั้ง ไปเก็บกันใหม่ครับ เออ สถานที่เวลแล้วก็ ด้วยความที่มันกากฮะ <laughs> ตัวนินเราเนี่ยกาก เลยต้องไปเวลที่ ผี ผีดิบลองผีดิบครับเวลคนเดียวด้วยใครสนใจแบบเอานิน ใครสนใจใครมีตี้สนใจพานินตัวนี้ไปไปเวลด้วยก็ได้ สงสารมันหน่อย มันเวลคนเดียว <laughs> ต้องวิ่งมาเงาวังครับเงาวังมาตีผีดิบครับตีลองผี น่าสงสารมาก ใครมีตี้โหดๆพามันไปด้วยเลือดมันเลือดมันก็โอเคอยู่ครับสองพันหกเดิมๆ จะได้เก้าเก้าได้ลงวอลสักทีเว้ยเต่าเหลือเกิน <laughs> สามตัวครับตรงนี้ อ้าวสามตัวก็สามตัว เรา มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของข้อดีอย่างหนึ่งของบอทมังกรนินนะครับต่อให้เราแบบโดนหนักแค่ไหน เราก็วาร์ปกลับไปซื้อยามาตีกันใหม่ครับ คือถ้าเกิดเราแบบ เอาสมมติผมจะยกตัวอย่างเอ่อ ดาบ ดาบแล้วกัน ถ้าเราไม่กดเป้แล้วอยากให้อยู่นาน เราต้องใช้โสมที่ว่าราคาแพงครับ อันที่เป็นโสมเหลืองๆคาดคาดเหลืองอัน อันแพงๆอ่ะ แล้วก็ยา ยาที่น้ำหนักเบาแต่ราคาแพงนะครับ นั่นแหละครับ มันจะงบต่อรอบนึงเนี่ยต้องใช้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เอ็ม เลยครับ รอบหนึ่งก็จำไม่ได้ว่ากี่ชั่วโมงแต่ก็นานอยู่แต่ว่ามันก็ ห้าถึงเจ็ด เอ็ม แต่ถ้าเกิดเราใช้ กล่องมังกรนินเนี่ยเราไม่ต้องมาดูอะไรมาก แล้วก็ กดแค่ ยาพิเศษแล้วก็โสมแดะโสมแค่เนี้ยโสมหิมะบ้างโสมไอ้ที่ ไม่แพงมากครับ แล้วให้มันวับไปซื้อเรื่อยๆ มันก็จะประหยัดขึ้นครับ เพราะมัน มันโดนเบาอยู่แล้วอะ แต่มันพกได้ไม่เยอะ พกได้ไม่ไม่เยอะถ้าเป็นโสมธรรมดา ยาธรรมดาเนี่ย มันเลยต้องพกโสมยายาราคาแพง พอมีบอทมังกรนินเนี่ยมันก็ ว่าไปซื้อได้เรื่อยๆครับ ลองเทียบแล้วเนี่ยนินตัวนี้ถ้าใช้ยาสีเหลืองตัวนู้นที่ว่าพกได้เยอะเนี่ย รอบหนึ่งก็ สอง เอ็ม แต่อันนี้